เบื่อชีวิตเบื่อตัวเองทำยังไงดีคลิปนี้มีคำตอบค่ะถ้าวันนี้คุณรู้สึกเบื่อกับสิ่งที่ตัวเองเป็นหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยอันแรกเลยค่ะให้คุณลองทำสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำหรือคุณคิดจะทำแต่คุณก็ไม่กล้าทำการที่คุณเอาตัวเองออกมาจาก comfort zone สิ่งที่ตัวเองเคยชินเนี่ยแล้วเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับสิ่งที่มันน่าท้าทายที่มันน่าตื่นเต้นที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันท้าทายกับฉันน่ะกับการที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆเหล่านี้จะทำให้คุณนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยมันไม่น่าเบื่ออย่างที่คุณคิดนะคะดังนั้นน่ะถ้าวันนี้คุณไม่กล้าคุณเอาแต่กลัวนะคุณจะอยู่แต่แบบนี้ค่ะกับชีวิตที่คุณแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งวันๆก็อยู่ที่เดิมอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าวันนี้คุณกล้าสักหน่อยนะลองออกมาใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการหรือเลือกทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้แหละสิ่งที่ฉันอยากจะทำมานานแล้วแต่ว่ากลัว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 ไปหมดนะคะอยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวค่ะคุณเกิดมาแค่ครั้งเดียวและชีวิตคุณเนี่ยก็ไม่ได้ยาวนักนะดังนั้นอยากทำอะไรให้รีบทำนะคะอย่าปล่อยตัวเองเฉานานลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาทำสิ่งนี้ตัวเองชอบมีความสุขแล้วท้าทายกับตัวเองอยากจะบอกว่าอันนี้ง่ายสุดๆและเชื่อว่าจริงๆคุณก็รู้อยู่แก่ใจเพียงแต่ว่าวันนี้คุณกล้าหรือเปล่าที่จะออกมาทำสิ่งใหม่ๆเพื่อชีวิตที่สดใสของตัวเองค่ะเพราะพลังในการสร้างในตัวคุณวันนี้ครูมาปาง Power.insideout เป็นกำลังใจทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ